สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน วันนี้ก็มีโอกาสได้กลับมาที่บ้านครับผม กลับมาก็เดี๋ยวจะกลับมาแปลงแอร์นะครับผม เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับผม อันนี้เป็นของเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะแปลงให้ใช้ไฟจากแผงได้เลยโดยตรง ก็คือแปลงจากแอร์ธรรมดาที่เป็นอินเวอร์เตอร์ครับผมให้เป็นแอร์ DC ครับแอร์ DC ของผมนี่คือว่าใช้ไฟจากแผงได้เลยโดยตรงก็คือว่าต่อแผงให้ได้เป็น High Volt นะครับผม HVDC ไม่เกิน 400 โวลต์ครับ แล้วก็มาจ้ำเข้าที่คอยล์ร้อนของแอร์เลยนะครับผม ก็คือต่อตรงเข้ามาที่คอยล์ร้อนของแอร์เลย อันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาแปลง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมนี่ครับ เป็นเซ็นทรัลแอร์นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว 18,000 BTU นะครับ ที่บ้านก็จะมี 2 ตัวครับ อันนี้เป็น Carrier X นะครับผม อันนี้ 9,000 BTU ครับ นี่ในห้องนอน แต่ว่าไอตัว 18,000 BTU เนี่ยเป็นที่ห้องใหญ่นะครับผม เป็นห้องโถงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม พอดีแดดก็เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวจะได้รีบทำนะครับ มันร้อนครับ <laughs> อันนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับผม เพื่อนๆก็ต้องรื้อบอร์ดมาก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็คือหาบอร์ดหรือบอร์ดแอร์ที่มันอยู่ที่คอยล์ร้อนนะครับผม ของผมเป็นตัวนี้นะครับผม นี่ครับเซ็นทรัลแอร์นะครับ อันนี้ผมก็ทำการรื้อบอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอรื้อบอร์ดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการหาไดโอดให้เจอนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดู มันก็เข้าไปแล้วด้วย ออกมาแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับผม พอดีผมใส่เข้าไปแล้ว ไม่ได้ใส่แล้วครับ พอดีผมตอนเชื่อมอยู่มันก็เลยไอ้นี่วางเข้าไป เนี่ยผม หาไดโอดให้เจอนะครับ เห็นไหมผมเดี๋ยวกันนะครับ หน้าตาไดโอดจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องให้ดูนะครับ อันนี้คือไดโอดนะครับ หน้าตาไดโอดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับผม แต่ว่าแอร์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือให้ของแต่ละเพื่อนๆเนี่ย ก็คือมีรุ่นไหนแบบไหนที่เป็นอินเวอร์เตอร์ ก็ลองถอดดู แต่ค่อยๆถอดนะครับผมระวังด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึงนะครับผม ทีนี้ ก็หาไดโอดเนี่ยให้เจอนะครับผมของผมจะเป็นไดโอดหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับไดโอด เห็นไหมครับด้านจะเป็น ตัดอย่างเงี้ยมุมตัด ด้านที่เป็นมุมตัดขาเนี้ยจะเป็นขาบวก นะครับขาตรงข้ามกันจะเป็นขาลบนะครับผมไอ้ขาตรงกลาง2ขาเป็นไฟ AC เข้า นะครับเป็นไฟ220ไฟบ้านเราเข้าไปนะครับผม มุมตัดเนี่ยตัวมุมตัดเนี่ยเป็นขาบวกตรงเนี้ยนะครับผมเป็นขาบวก ตรงข้ามคือขาลบขากลาง2ขาคือขาไฟ AC เข้า ไฟ AC เข้าแล้วก็มันจะออกจากไดโอดนะจะเป็นไฟ DC นะครับผมเป็นไฟ DC นะครับ ให้เพื่อนๆหาไดโอดตัวนี้ให้เจอนะครับผมตรงที่บอร์ดแอร์ครับของใครจะอยู่ข้างหน้าข้างหลังอะไรคือหาตัวนี้ให้เจอนะครับผมแล้วก็ดูว่า เนี่ยขาบวกขาลบอยู่ไหนต่อแค่ขาบวกขาลบให้ถูกนะครับผม แต่ของผมเนี่ย คือผมถอดออกมาหาเสร็จปุ๊บ ผมก็มาจ้ำจากข้างหน้าครับผมก็มาจ้ำจากข้างหน้า ด้านบนที่เป็นด้านมุมตัดเนี่ยก็คือเป็นขาบวกผมก็ต่อขาบวกเข้า ไอ้ด้านล่างตรงข้ามกันเป็นขาลบ สองขาตรงกลางคือไฟเข้าไฟ AC เข้าเห็นไหมครับไม่ต้องต่อแค่บวกกับลบนะครับผมจ้ำจากข้างหน้า ผมจ้ำจากข้างหน้าพอจ้ำเสร็จปุ๊บ ก็มาเข้าผ่านไดโอดตัวหนึ่ง ไดโอดตัวนี้มีหน้าที่ป้องกัน ไฟจาก บอร์ดเนี่ยเวลาที่เราเปิดกลางคืนเนี่ยเพราะว่ากลางคืนเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะใช้ ไฟบ้านนะครับผมแต่ว่าถ้าเวลากลางวันเนี่ยที่มีแดดเนี่ยมันจะใช้ไฟแผงเข้ามาช่วย นะครับผมแต่ก็จะทำให้ดูนะครับไดโอดตัวนี้มีหน้าที่บล็อกไม่ให้ไฟ เวลาที่เราเปิดกลางคืนเนี่ยไม่ให้ไฟจากบอร์ดมันวิ่งย้อนไปหาแผง นะครับเพื่อที่ไปเผาแผงเรานะครับผมก็คือเนี่ยต่อมาเข้าไดโอดตัวนี้อีกตัวหนึ่งของผมว่าเป็นไดโอด4ขาก็ได้5ขาก็ได้พอดีผมมีไดโอด5ขาผมก็เลยใช้ไดโอด5ขานะครับตัวนี้เป็นตัว100แอมป์นะครับผม ตัว100แอมป์ก็เพียงพอนะครับผมก็แนะนำตัว100แอมป์นะครับ ก็มาเข้าไดโอดคือเข้าให้ถูกฝั่งนี้เป็นฝั่งบวก ฝั่งนี้เป็นฝั่งลบไอ้ฝั่งนี้เป็นไฟจากแผงเข้ามาเป็นฝั่งเป็น ขั้วเขาจะเรียกขั้ว AC นะครับผมอันนี้คือบวกลบจากแผงมาเข้าขั้วไหนก็ได้นะครับส่วนออกมาใช้เนี่ยต่อให้ถูกนะครับผมอันนี้บวกอันนี้ลบ โอเคนะครับผมต่อให้ถูกกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ประกอบก่อน นะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีอันนี้คือเข้าใจกันแล้วนะครับผมว่าหาไดโอดให้เจอแล้วก็ <coughs> แล้วก็ต่อบวกลบให้ถูก นะครับผมแต่ว่า ถ้าบางตัวที่ไม่มีไดโอดตัวเนี้ยถ้าบางตัวที่มีไดโอดตัวเนี้ย ให้ดูที่ capa ต่อจากตูด capa บวกลบได้เลย capa ด้านที่มีแถบขาวจะเป็นด้านลบ ด้านอีกฝั่งตรงข้ามก็เป็นด้านบวกนะครับข้างหลังมันก็จะที่ว่า capa มันเสียบไปข้างหลังมันก็จะมีขั้วอยู่เราก็ไปต่อจากตรงนั้นก็ได้อันนี้คือบางตัวบางรุ่นที่มันไม่มี ไดโอด นะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูที่ capa ด้วยนะครับผมเวลาเราต่อเนี่ยเราต้องดูที่ capa ด้วยว่า capa ของเราเนี่ย มันรับโวลต์ได้ที่เท่าไหร่ของผมเนี่ยอ่ะมันเขียนไว้เลย400โวลต์ เห็นไหมผม450โวลต์ไม่ใช่400โวลต์ <laughs> เพราะ capa ผมเนี่ยรับได้450โวลต์ เพราะฉะนั้นผมสามารถใช้ไฟ DC จากแผงเนี่ยคือต่อแผงอนุกรมแผงยังไงก็ได้ให้เป็นไฟ DC High Volt เนี่ยไม่เกิน450โวลต์ผมก็จะ สัก400โวลต์อ่ะ400โวลต์380 400โวลต์เนี่ยกำลังสวยเลยนะครับผมแล้วก็ป้อนให้มันไป นะครับต่อตรงนี้เสร็จแล้วต้องดูด้วยนะครับผมว่า capa ของเราเนี่ยมันรับโวลต์ได้เท่าไหร่ แล้วก็ห้าม จ่ายไฟ DC ห้ามต่อแผงโวลต์เกิน capa ที่รับได้นะครับไม่งั้น capa ระเบิดนะครับผม capa จะระเบิดมีอยู่2กรณีครับต่อผิดกับโวลต์เกินครับ capa จะระเบิดนะครับผม <laughs> ก็คือพังนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นให้ดูต่อเสร็จแล้วให้ดู capa ด้วยนะครับว่า capa เรารับโวลต์ได้ที่เท่าไหร่และห้ามต่อแผงโวลต์เกินนะครับถ้าโวลต์เกินพังแน่นอน <laughs> ก็รู้อยู่ว่าโวลต์เกิน capa รับไม่ได้ก็พังระเบิดครับ โอเคครับอันนี้ก็ต่อผมต่อจ้ำออกจากข้างหน้าแบบนี้นะครับผมนี่ครับ จ้ำจากหน้าแบบนี้แล้วเดี๋ยวผม ขออนุญาตประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวมา ถ่ายต่อให้ดูนะครับผม ขอทำงานก่อนแป๊บหนึ่งโอเคครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือประกอบบอร์ดเข้าที่เดิมหลังจากที่เรา จ้ำเมื่อกี้นี้นะครับผมคือ พอต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ประกอบบอร์ดไว้ที่เดิมแล้วก็ เปิดแอร์นะครับเปิดแอร์นี่คือเปิดแอร์ <laughs> ก็คือเปิดแอร์ใช้ไฟบ้านเราปกติครับผมเพื่อที่จะทำการเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วค่อยปล่อยไฟ high volt ของเราเข้ามานะครับปล่อยไฟ DC จากแผงเข้ามานะครับผม ทีเนี้ยเวลา ที่เราต่อเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้ามี clamp meter ก็คือมิเตอร์ตัวนี้ครับ ก็จะดีนะครับผมเพราะว่าจะได้ทำการเช็ค การความถูกต้องอะไรประมาณนี้ได้ง่ายนะครับผมก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยครับ อันนี้แอร์ก็ทำงานอยู่นะครับผมเป็น ไฟบ้าน นี่ผมประกอบเสร็จก็บอร์ดผมจะอยู่แบบนี้ครับหน้าตาบอร์ดผมจะอยู่แบบนี้ครับผม นี่ครับไดโอดอย่างที่บอกนะครับผม ทีนี้วิธีเช็คเนี่ย เดี๋ยวนะครับพอดีผมทำงานมือเดียว เราก็ปรับมิเตอร์ ไปที่วัดโวลต์ DC นะครับผมไม่ใช่วัดโวลต์ AC นะครับ วัดโวลต์ DC นะครับผม แล้วเห็นครับที่เราต่ออย่างที่บอกว่าที่เราต่อเนี่ย มันจะมีขั้วบวกลบเห็นไหมครับผมขั้วบวกลบ ที่เราต่อมาจากบอร์ดอะที่จ้ำมาจากบอร์ดเมื่อกี้แล้วก็จิ้มไปเลยครับผม วัดไปเลยปุ๊บ เนี่ยผมโวลต์ DC ที่ออกมาจาก ไฟบ้านที่ผ่านไดโอดแล้วเนี่ยมัน200กว่าโวลต์เอง นะครับผมมันจะเป็นอันนี้คือเป็นภาคไฟ DC ต่ำแล้วมันจะไปเข้า ตัว boost ของ แผงวงจรอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ ไปจ่ายให้คอมทำงาน เป็นไฟ DC ที่ว่า capa รับได้ไม่เกิน 450 โวลต์อ่ะพอหลังจากนี้ไปมันจะเป็นไฟแบบ 400 โวลต์อะไรอย่างนี้ไปเลย 380 400 โวลต์อะไรแบบนี้เลยแต่ว่าเราเนี่ยคือต่อตรงภาค DC ไฟต่ำ ก่อนนะครับผมซึ่งยังไม่ได้เข้า boost นะครับผมเพราะว่าจาก capa ตัวนี้ไปไอจากไดโอดตัวนี้ไปอ่ะมันก็จะไปเข้าวงจร boost ไฟขึ้นมาให้เป็น300 400 โวลต์ ของมันที่ capa มันรับได้ครับผมที่วงจรมันออกแบบมานะครับเพื่อที่จะไป จ่ายให้คอมมันทำงานอีกทีหนึ่งนะผมแต่ว่าเราเนี่ยต่อก่อน ต่อคือภาค DC ไฟต่ำนะครับผมยังไม่ได้เข้า boost คือต่อก่อนเข้า boost นะครับผม แต่ถ้าหลัง boost แล้วมันจะเป็น300กว่าโวลต์400โวลต์อันนั้นอ่ะ มันก็จะต้องไปทำแผงให้กดตรงนั้นอีกมันยุ่งยากนะครับผมก็คือต่อที่ถูกต้องคือต่อแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ตรวจเช็ค คือตรวจเช็คแบบนี้นะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้คือเราต่อถูกนะผมครับมันไม่ได้ขึ้นเครื่องหมายลบมันขึ้น200โวลต์ไม่ได้ขึ้นเครื่องหมายลบแต่ถ้าเราต่อผิดมันจะขึ้นเครื่องหมายลบเห็นไหมผมถ้าเกิดเรามี clamp meter ตัวนี้เช็ค ก็จะโอเคนะผมนี่ครับ นี่ประกอบเรียบร้อยแล้วผมประกอบบอร์ดผมอยู่หน้าตา บอร์ดผมอยู่แบบนี้นะครับผม นี่ครับบอร์ดผมจะอยู่แบบนี้ ก็ประกอบเรียบร้อย นะครับ เปิดใช้งานทำงานปกติเหลืออย่างเดียวเหลือรอจ่ายไฟ ไฮโวลต์เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวมา ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ ขออนุญาตประกอบก่อนนะครับผม ขออนุญาตประกอบ ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับผม โอเคครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ10 โมงกว่าๆ10 โมง 10:40ประมาณนั้นนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 10:40ผมก็ต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ทำการเปิดแอร์นะครับเพื่อที่จะรันระบบ นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าตอนนี้ แอร์กินอยู่กี่แอมป์นะครับผมอันนี้คือผมเปิดรันด้วยระบบไฟบ้านก่อนนะครับ อันนี้รันด้วยระบบไฟบ้าน แอร์กินอยู่ 6.6 แอมป์นะครับผม 6.6 แอมป์ประมาณนั้นนะครับผมตอนนี้นี่ครับ ของไฟบ้านนะครับผมอันนี้ของไฟบ้านนะครับผมอันนี้ก็ข้างล่างเป็นที่ว่าต่อชุดโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับก็คือจากแผงเข้ามานี่เลยนะครับผม อันนี้คือชุดแผงชุดไฮโวลต์นะครับ นี่กินอยู่ 6.6 นะครับตอนนี้ไฟบ้านกินอยู่ 6.6 แอมป์นะครับผม เดี๋ยวเราไปเอาไฟแผงขึ้น เดี๋ยวเดินไปในบ้านก่อนนะครับผม ไปดู ไปเอาเบรกเกอร์โซล่าขึ้นนะครับผมแล้วก็ไปดูเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันกินแอมป์อยู่กี่แอมป์คือตอนนี้ผมมีแผงที่ผมใช้อะอยู่340 วัตต์10 แผงนะครับ340 วัตต์10 แผง โวลต์ใช้งานก็อยู่380 โวลต์ครับผมก็คือโวลต์ใช้งานผมอยู่380 โวลต์ นะครับ โอเคครับ เข้าบ้านมาก่อน ห้องเย็นเจี๊ยบ <laughs> นี่นะครับ แอร์ 18,000 BTU นะครับของเซ็นทรัลแอร์นะครับผมนี่ครับเปิดอยู่ 25 องศานะครับเย็น 25 องศาบ้านผมก็เย็นมากนะครับผมนี่ครับตอนนี้เนี่ยผมใช้งานผ่าน Shino Timer ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับ กินอยู่ 6.7 6.8 แอมป์เนี่ย 6.8 แอมป์ตอนนี้ก็เท่ากับมิเตอร์ที่เราวัดกันเมื่อกี้นะครับผม นี่ครับกินอยู่ 6.8 แอมป์นะครับ คือผมใช้งานผ่าน Shino Timer ตัวนี้นะครับนี่ครับ เอาเป็นเซ็นทรัลแอร์ 18,000 BTU นะครับแต่ว่าเบรกเกอร์โซล่ามันอยู่ข้างบนอ่ะเดี๋ยวไปเอาเบรกเกอร์โซล่าขึ้นกัน ก็กลับมาบ้านมาทำ <laughs> ของก็ยังไม่ได้เก็บอะไรนะครับ อันนี้พวกระบบต่างๆของผมนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขึ้นมาชั้น2ก่อน พอดี ทำไว้ชั้น2นะครับผม <laughs> ครับอันนี้เป็น เบรกเกอร์ ของไอตัวแอร์ 18,000 BTU นะครับผมเป็นเบรกเกอร์ที่ว่าจากแผงเนี่ยครับ ก็คือจากแผงมาเข้าที่เบรกเกอร์ตัวนี้ แล้วก็ออกจากเบรกเกอร์ตัวนี้ ไป หาแอร์นะครับผมไปหาแอร์เลยโดยตรง นะครับโดยไม่มีวงจรไม่มีอะไรครับต่อเข้าแอร์โดยตรงเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรา on เบรกเกอร์เลยนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือเราเปิดไฟโซลาร์เซลล์เข้าแล้วนะครับผม อันนี้คือไฟโซลาร์เซลล์ ไปที่แอร์แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ แอร์ 18,000 BTU เซ็นทรัลแอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลูกชายก็นอนสบายเลยครับแอร์เย็นเปิดไฟ <laughs> เรามาดูตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับผมว่า Shino Timer โชว์แค่ 0.1 แอมป์ก็คือ ไอ1แอมป์เนี่ยไอ1แอมป์ไอไม่ใช่1แอมป์ 0.1 เนี่ย 0.1 แอมป์เนี่ย น่าจะเป็นไฟที่ไปเลี้ยงคอยเย็นตัวเนี้ยน่าจะเป็นไฟที่ไปเลี้ยงคอยเย็นแต่ไอตัวคอยร้อนตัวที่กินไฟอ่ะคือใช้ไฟจากแผงโซล่าโดยตรงๆเต็มๆเลย นะครับอย่างที่บอกว่าแผงผมเนี่ย340วัตต์10แผงนะครับที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ย นะครับผมเนี่ยพอเราเปิดไฟโซล่าเข้าไปปุ๊บไม่กินไฟบ้านเลยแม้แต่แอมป์เดียวกินแค่ 0.1 0.1 ก็คิดดูครับ 0.1 ก็คือเหมือนเอามาเลี้ยงคอยเย็นมันนะครับ เนี่ยครับผมจากเมื่อกี้ที่เราดูกันเห็นไหมครับนี่ครับ ไม่กินไฟบ้านเลยเพราะฉะนั้นกลางวันเนี่ย เราเปิดแอร์เนี่ยไม่ได้ใช้ไฟบ้านเลยนะครับผมไม่ใช้ไฟบ้านเลยใช้ไฟจากแผงล้วนๆเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวคอยร้อนกันนะครับผม อันนี้เบื้องต้นเราดูจาก Shino Timer ที่ว่าต่อไว้ คือมันไม่กินไฟบ้านเลยจากเมื่อกี้กินอยู่เกือบ7แอมป์นะครับผม ก็เอาไปคูณกันเองครับว่าประมาณกี่วัตต์ นะครับอันนี้คือแผง340วัตต์10แผงนะครับ ใช้ต่อตรงกับแอร์ 18,000 BTU นะครับ ก็จะเดินไกลหน่อยทำงานคนเดียว เดินเข้าเดินออก <laughs> เอาผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับผมก็คือ ไม่กินไฟบ้านเลยเห็นไหมครับ อันนี้กินอยู่ 0.2 แอมป์ ก็คือพูดง่ายว่าไม่กินเลยคือใช้ไฟจากแผงโซล่าล้วนๆนะครับผมเนี่ย ก็คือไม่กินแอมป์เลย เห็นไหมครับผมแล้วทีนี้ จะวัดได้ไหมเนี่ย วัดแอมป์ที่มาจากแผง วัดแอมป์ที่มาจากแผงซิ ปึ๊บ ทำงานคนเดียวแป๊บหนึ่งนะครับผม มันก็จะยากหน่อย วัดแอมป์ที่มาจากแผง นะครับแอมป์ที่มาจากแผงคือ4แอมป์ 4.4 แอมป์ อันนี้แอมป์ที่มาจากแผง 4.4 แอมป์นะครับ แต่แอมป์ที่ว่าจากไฟบ้านนี่คือ 0.2 แอมป์คือน้อยมากอันนี้ 4.4 แอมป์ก็ไปคูณเป็นวัตต์กันเอาเองนะครับอันนี้คือมาจากแผง แต่อย่าลืมนะครับว่าเราปล่อยไฟ380 โวลต์เข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมวัดโวลต์ให้ดู ปึ๊บปึ๊บว่าโวลต์มากี่โวลต์ ครับเป็นโวลต์ DC นะครับผม เดี๋ยวผมวัดโวลต์ให้ดู จิ้มไปเลยครับปึ๊บปึ๊บ โวลต์ที่มา370ครับนี่ครับ นี่คือกำลังมีโหลดอยู่โวลต์ใช้งานผมคือ370โวลต์ตอนประมาณ10โมงกว่าเกือบ11โมงครับผม เนี่ยครับ371โวลต์นะครับผมโวลต์ที่มาจากแผง นะครับผม นี่ครับโอ้เดี๋ยวขอเข้าร่มก่อนนะครับผม ร้อนมาก นะครับผมนี่ครับ ก็คืออันนี้ครับเนี่ยสายไฟที่มาจากข้างบนสายไฟที่มาจากเบรกเกอร์ตัวข้างบนนะครับ ก็มาที่แอร์เลย เข้ามาที่แอร์เลยเป็นเซ็นทรัลแอร์ 18,000 BTU นะครับก็อย่างที่ดูกันนะครับผมว่า แผง340วัตต์10แผงเปิดแอร์ 18,000 BTU เนี่ยไม่ได้ใช้ไฟบ้านเลยนะครับก็คือใช้ไฟจากแผงอย่างเดียวเลย เนี่ยครับก็ทำให้ดูแล้วนะครับผมว่าอันเนี้ยสำหรับผมอันนี้คือแอร์ DC ก็คือแอร์ที่ใช้ไฟจากแผงได้โดยตรงเนี่ยอันนี้คือแอร์ DC คือไม่ต้องมีวงจรอะไรเลยไม่ต้องผ่านวงจรอะไรครับแค่จากแผงอนุกรมแผงให้ได้ไฟ high volt แล้วก็มาต่อเข้าแอร์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีวงจรอะไรเลยเนี่ยลดค่าไฟเห็นก็คือมีแค่แอร์กับแผงแค่นั้นเองไม่ต้องมีวงจรอะไรครับต่อตรงมาได้เลยเนี่ยครับผมก็แสดงให้ดูแล้วว่า เนี่ยครับแอร์ DC ที่ใช้งานได้จริงๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันอีกที อันนี้ที่ข้างนอกบ้าน ที่ตัวคอยร้อน อย่างที่บอกครับมันกินอยู่ 0.1 ก็ น่าจะเป็นไปกินไฟบ้านเรา 0.1 ก็คือไปเลี้ยงคอยเย็นนะครับผม ไปเลี้ยงตัวคอยเย็นแต่ ตัวที่กินไฟจริงๆอ่ะ มันก็คือตัวคอยร้อนที่เป็นตัวทำความเย็นนะครับ ก็คิดดูครับจาก7แอมป์ผมตีให้เลย7แอมป์ ช่วง peak ๆมันขึ้นถึง7แอมป์เนี่ย แล้วเนี่ย พอเราต่อแผงเข้ามา เห็นไหมครับ กินอยู่ 0.1 แอมป์โอ้โหถือว่าน้อยมาก น้อยมากนะครับผมคือว่าถ้าสำหรับผมเนี่ยแบบนี้คือไม่กินเลยคือไม่กินไฟบ้านเลยใช้ไฟจากแผงโดยตรง เนี่ยครับผมเปิดอยู่ที่25องศา เปิดเดี๋ยวผมลองเพิ่มอุณหภูมิขึ้นดูซิว่ามันจะกินไฟ จากไอ้นี่ไหม ไม่ใช่เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิ23องศา22ก็ได้เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ถ้าเราลดอุณหภูมิเย็นถ้าเราลดอุณหภูมิลงมาแอร์ก็จะทำงานหนักขึ้น แอร์ก็จะทำงานหนักขึ้นมันก็ต้องกินไฟเพิ่มขึ้นถูกไหมครับแต่ดูครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ก็ได้ครับไฟบ้านไม่กระดิกเลย ก็แสดงว่ามันไม่กินไฟบ้านเลย นะครับจะเปิด22องศาก็ได้ครับผม แต่22องศาบ้านผมก็หนาวครับเปิด25ก็ เย็นมากแล้ว25ก็เย็นแล้วถ้า22นี่คือหนาวนี่ลองให้ดูครับลองให้ดูว่าในเมื่อเรา เพิ่มลดอุณหภูมิลงให้แอร์มันทำงานหนักขึ้น มันจะกินไฟบ้านไหมนะครับผม อันนี้คืออย่างที่บอกครับต่อตรงจากแผง เข้ามาหาคอยร้อนเลยโดยไม่มีวงจรอะไรเลยอันนี้เป็นวงจรไอชุดสลับไฟของผมแต่ว่าชุดสลับไฟเนี่ยไม่ได้ใช้กับแอร์ตัวนี้ ชุดสลับไฟชุดนี้มันใช้กับแอร์ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นชุดนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมชุดนี้ไม่เกี่ยวชุดนี้ก็คือว่าอันเนี้ย เนี่ยไฟ220เข้ามานี้เป็นไฟจากเบรกเกอร์220เข้ามานี้ นะครับผมแล้วก็จากชิโน timer ตัวเนี้ย เห็นไหมครับผมว่านี่เลยครับนี่ ต่อไปหาแอร์เลยครับผมนี่ครับต่อมาหาแอร์ตัวใหญ่ก็คือเป็นเบรกเกอร์ตัวนี้ นะครับผมที่คุมแอร์นี้นี่ครับ ไม่ได้มีวงจรอะไรเลยอันนี้คือต่อไฟบ้านโดยตรงเนี่ยไฟบ้าน เนี่ยไฟ220เข้ามานะครับผมเนี่ยนะไฟ220เข้ามาแล้วก็ ออกมาทางนี้ มันจะไปเส้นหนึ่งมันจะไปหาตัวนู้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือเป็นระบบ อีกต่างหากชุดสลับไฟต่างหากไม่เกี่ยวกับแอร์นะครับผม นี่ครับแต่ว่าผมก็จ้ำรวมกันก็คือเอาไฟมานี่เลย มาหาแอร์ตัวนี้เลยมาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้เลยหาแอร์ตัวนี้ ก็คือใช้กับแอร์ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ โดยที่ไม่เกี่ยวชุดสลับไฟนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม <laughs> นี่ครับ22องศา ก็ยังไม่กินไฟบ้าน ก็ยังใช้ไฟจากแผงโซล่าอยู่ นะครับผมนี่ครับ สำหรับผมอันนี้คือ แอร์โซลาร์เซลล์ คือแอร์ DC อ่ะแอร์ DC ของแท้ <laughs> ของจริงอ่ะก็คือใช้ไฟ DC จากแผงโดยตรงได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีวงจรอะไรอันนี้คือ แอร์ DC สำหรับผมนะครับผมถ้าสำหรับผมเรียก แอร์ DC แอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยอันนี้คือแอร์โซลาร์เซลล์แอร์ที่ใช้โดยตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยโดยที่ต้องมีวงจรอะไรนะครับนี่ครับถ่ายดู22องศา22องศาก็ยังไม่กินไฟ แอร์ 18,000 BTU ครับแผง340วัตต์10แผงนะครับผม นี่ครับ22องศา นะครับผม โอเคครับคลิปในวันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะผมมาถ่ายให้ดู วิธีแปลงแอร์อินเวอร์เตอร์ ให้เป็นแอร์ DC หรือให้เป็นแอร์โซลาร์เซลล์คือเป็นแอร์ที่ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยโดยตรง โดยที่ไม่ต้องมีวงจรอะไรนะครับผมก็คือใช้ไฟจากแผงได้เลยโดยตรงเป็นแอร์ DC นะครับมีแค่แอร์กับแผงแค่นั้น นะครับผมใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับผม <coughs> ก็คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมก็คือพามา แปลงแอร์ DC กันแปลงแอร์ให้เป็นแอร์ DC นะครับผม โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมหรือถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็ จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ที่เห็นนะครับผมทุกคอมเมนต์ที่เห็นอันนี้เห็นไหมครับผมว่าเวลาแดดหุบ อันนี้ครับพอเวลาแดดหุบไฟบ้านก็จะเข้าไปเติม เห็นไหมครับผมนี่ครับ เวลาที่แดดหุบก็คือเวลาที่แดดไม่แรงอันนี้คือเราเปิด22องศา เวลาที่แดดหุบแดดไม่แรงเงี้ยไฟบ้านก็จะเข้าไปเติมอันนี้ไฟบ้านเข้าไปเติมอยู่ 3.9 แอมป์ นะครับผมเดี๋ยวผมอันนี้คือแดดไม่ค่อยมีเห็นไหมครับผมจะสังเกตว่าแสงแดดน้อยคือแดดหุบ แดดหุบไฟบ้านก็จะเข้าไปเติมแต่ก็ยัง ถ้าเกิดใช้ไฟบ้านโดยตรงมันกินอยู่ประมาณ 7-8 แอมป์7 แอมป์ แต่นี่คือไฟบ้านเข้าไปเติมเพื่อใช้ไฟจากทั้งโซล่าแล้วก็ใช้ไฟจากแผงด้วยแล้วก็ใช้ไฟจากไฟบ้านด้วย เพื่อที่จะให้แอร์มัน run นะครับผมคือ22องศา นะครับอันนี้คือเวลาแดดหุบเวลาแดดหุบไฟบ้านมันจะเข้าไปเติมอัตโนมัติครับนี่ครับ แต่เวลาแดดแรงแดดจัดไฟบ้านก็จะ ไม่ได้ใช้ไม่ได้จ่ายก็จะเป็นไฟจากแผงโดยตรงอย่างเดียวเนี่ยเนี่ยแดดมาแล้วเห็นไหมครับผมว่าแดดมาแล้วดู ไม่กินไฟบ้านเห็นไหมครับพอแดดมาปุ๊บมันก็จะกินไฟแผงอย่างเดียวใช้ไฟจากแผงอย่างเดียวนี่คือแดดมา นี่คือแดดออกปกติพอแดดบดแดดหุบแดด อ่อนอะไรเงี้ยไฟบ้านก็จะเข้าไปเติม นะครับผมไฟบ้านก็จะเข้าไปเติมเห็นไหมครับ22องศา ไม่กินไฟบ้านเลย นะครับผม แต่อย่างที่บอกครับเวลาแดดหุบแดดอะไรอันเนี้ยแดดจ้าเลยแสดงว่าแดดจ้าเลยแสดงว่าแดดแรงปกติ แต่ว่าถ้าเกิดแดดหุบหรือว่าอะไรไฟบ้านก็จะเข้าไปเติม ให้ดูกันอีกทีครับไม่กินไฟบ้านเลยนะครับผม 0.1 แอมป์22 องศาแอร์ 18,000 BTU นะครับเวลาแดดหุบไฟบ้านเติมเวลาแดดปกติแดดออกปกติไฟบ้านไม่ใช้ ใช้ไฟจากแผงโดยตรงนะครับผมอันนี้คือแอร์โซล่าเซลล์สำหรับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมก็ อีกครั้งครับถ้าเกิดชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดมีอะไรดีๆใหม่ๆผมก็จะมานำเสนออีกนะครับผมแล้วก็จะทำคลิปให้ความรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยวันนี้ก็พามา ทำแอร์อินเวอร์เตอร์ให้เป็นแอร์ DC ให้เป็นแอร์ที่ใช้ตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับผม โอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ